ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอยของแม่น้ำปั่น วันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ ห้า ฟัน ศูนย์ เจาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง และ ห้าสาม ชุด สาม ตัว สามศูนย์ห้า ตัวกัน ศูนย์ห้า และ ห้าแปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ